ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ในคลิป Battle วันนี้จะเป็นการ Battle ระหว่าง Gold Paladin ที่เป็นของใหม่ก็คือ Blue Flame นะผสมว่าอันเก่านิดหน่อยนะครับผมก็พวกอันเฟดพวกอะไรอย่างนี้ กับ Royal Paladin คือที่รุ
สติกเกอร์
ติ๊กเกอร์ Thing Saver Dragon นะครับผมโอเคมาเริ่มกันเลยเราตัดกันไปแล้วนะครับผมจั่วมือแรกเลย1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอเก็บ2ใบนะครับผม1ใบครับผม
เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยน
โอเค2ใบนี่ดู sleeve ผมแล้วก่อนเนี่ยซื้อมาตั้งแต่แบบ ยังอยู่ในยุคของมันอะ
อ่าฮะ
คือรอเล่นอะคือแบบเกือบจะซื้อได้ญี่ปุ่นหลายรอบแล้วพออยากเล่น แต่สุดท้ายก็รอครับผมของไทยนะครับอีก 2-3 เดือนเราก็จะครบกันแล้ว Blue Flame นะครับก็ยังไม่มีสไตล์
แล้วเลิกกันตอนไหน
ไม่เลิก อีกใบหนึ่งครับ
เฮ้ยเราทิ้งไว้ให้เป็นจารึก
อุทาหรณ์สอนใจ
เรามาดูกันครับว่าเปลี่ยนคนเล่นแล้วดวงการเปิด แต่ละคนจะดีขึ้นหรือแย่ลง
โอเค จั่วคืน2ครับ
ตัวขึ้นหนึ่งครับ
มาเป่ายิงชุบเริ่มก่อนนะครับผมเข้า turn จั่ว ไหลครับผมโซลอนจบ turn ครับผม
ยังไม่ได้จั่วอะไรเทิร์นจั่ว ไลท์ครับผม12แวน
12 van 1ได้ครับ
เช็คข่าวครับเข้า
เข้าด้วยไปแล้วเข้า turn จั่วนะครับผม
ผ่านเลยครับ
ไป เข้า โอเค อ่ะ van ครับผม
12ใช่ไหม
ใช่ขอ 10,000
อ่ะหมื่นครับผม
อันนี้14ครับ
โนกาดครับ
เช็คคีครับผม
พาแวน
คีอาร์ตใหม่ด้วย โอเค skill นะครับผม counter blast 1ยัดเข้า soul ไปเปิด3ใบ1 2 3โอ้โหหน้าคอทั้งนั้นคอลง rear guard ครับผมเก็บ2ใบ
เฮ้ยอย่างน้อยมันก็ยังดีกับผมนะ
โอเคจบ turn ครับผม
แต่นะผมดอ โอเค อ่ะไล่หน่อยไล่หน่อย
ไหลด้วยไหลหน่อยด้วยนะไม่ไหลเยอะไหลนิดเดียว
ความหนึ่งความหนึ่ง
ยิงตัวไหนโอ้ยิงตัวหลบหลังด้วย
แน่นอนครับผม
หลายกาด
เราจะไม่ปล่อยให้
ถ้าได้ยินเสียงฮึมๆนี่คือฟ้าร้องนะครับจะตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นที่บ้านผมนะครับอ่ะ
อ่ะตีข้างครับผม
5,000
อ่ะ14ตีคดีตีข้างตีข้าง
อีกข้าง ตาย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 
เช็ค ขี้พลังครับผม
อู้
เอาบัตเตอร์เบส20,000ตีแวนครับ
ไม่กาดไม่กาด 5,000 คีครับผม
สกิลตัวนี้
อ่ะฮะ
เก็บ
เก็บนะครับ
จัวหนึ่งไงแต้มหนึ่ง
โอเค
ผ่านเลยครับ
stand ครับผม and draw โอเค อย่างนี้เลยง่ายๆอย่างนี้แหละ ตีบัตเบดครับ 10,000ไม่กาดกาดไหม
ไม่กัดไม่กัด
เช็คหนึ่ง
แลดูเปลือง
ฮิวนะครับผมฮิวได้จบ turn
แต่นะผมตรอง
นะครับ
เมื่อกี่ใบอะครับ
มือมีทั้งหมด5ใบนะครับ
5 ใบ อ่ะ ride เข้าไปก่อน
ครับผม
ซิกไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
โจมตี Vanguard 18
18กาดก็เปลืองไม่กาดก็เปลืองเปลือง ดูหลุมก่อน
อ๋อ
เข้าเลย
First check ครับผม second check ไม่มีแล้ว ผ่านเลยครับ
โทซิวเข้าไปอีกอะเดินจั่วนะครับผม
มาเป็นเมดเลย
ใช่เป็นคู่กันนะครับผม โอเค Seek the Metal นี่นะครับ
ครับ
ชุด คูเมตโตซิวัลอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอเคเอาโกเวล เอาโกเวลลงแล้วนะครับ สับเด็กก่อน อ่ะ โอเคเปิด4ครับผม1 2 3 4คอ1เนาะคอ1ที่เหลือเก็บ อ่ะ ที่เหลือเก็บนะครับ
เฮ้ยนึกว่าจะต่อหลังแวน
ไม่ใช่ตัว permanent can ถ้า permanent can อ่ะต่อแน่นอนโอเคอาโกเวลครับผมลงเลียเขา1นะครับผม เปิด3 1 2 3คอ
ดวงกันจั่วมันดีจังวะเฮ้ย
บวกแล้วเห็นป่ะอันนั้นอ่ะไม่ดีแต่อันเนี้ยดีเลยอ่ะทีนี้ก็โซวัส นะครับ จั่ว1โซบัสต้องเป็นริเบอร์นะ โอเค แค่นี้แหละ อันนี้ 22,000 29,000แวนครับ
โนกัดโนกัด
เช็ค1เช็ค2ฮิวพลังข้างครับผม
ครับผม นี่แหละ
อันนี้เห็นเปิดไปทีนึง
อ่ะฮะ
บวกเป็นหมื่น 24,000เดี๋ยวซิงมาปุ๊บเป็นเรื่องแต่ซิงมาก็ลุกได้ครั้งเดียวตีเลย 2-4ครับผม
15,000ครับ
จบครับผม
ใครจะไปเล่นซิงจังหวะนี้ยัง ดื้ออยู่
ยังดื้ออยู่นะครับ
อ่ะซิกเมดครับผม
ครับผม
นี่นะ โอเคแล้วก็เชฟ
เอาเข้าไปด้วยนะครับเรียก Buster Blade ออกมา
สกิลบทตัวนี้
อ่าฮะ
ปั๊ม ไปสิ
โอเค
ดื้อ
skill ตัวนี้นะเรียกเกรด1ออกมานะครับผมเรียกอะไรก็ได้ที่เป็นซิกเกอร์
อ่ะแล้วก็ ตัวนี้
ซิกเกอร์ออกมา เรียกเกรด2ออกมาแล้วก็สลับตำแหน่งไปแน่นอน ได้ดูจากทรงแล้ว
ใช่จะเอา9,000มาทำอะไรล่ะพี่
ตีไงตีข้าง ไม่ตีข้างอ่ะเดี๋ยวรู้เรื่อง
มันหมดประโยชน์แล้วป่ะ <laughs> มันเอาไว้เสร็จป่ะ
ไม่ตีข้างเดี๋ยวรู้เรื่องหรอก
อ่ะ12ตีแวนเสร็จ
เสร็จ
28 28
เล่นกันจนรู้อ่ะ เข้าเลยกาดไม่ไหว
เปิดเช็คพาวข้าง
20,000
จัว ขั้นเช็คไม่มีไรครับผม
damage check 5,000ครับ
อ่ะสกิล ตัวหลัง ไหนเดมก่อน
จั่วหนึ่ง
อ่ะ20,000แวน
ให้10,000ครับ
ผ่านเลยครับ
stand and draw โอเค ไล่ดู เรกิออน <laughs> เนี่ย2 3 4มาแล้วมาใหม่จ่ายไล่กว่าเดิม Percival ไงจะใครล่ะ อ่ะ skill เปิด4 1 2 3 4
บวก3,000ด้านหลัง
ใช่ โอเคแค่นี้แหละ van ครับผม29,000
ตรงกัน
เช็ค1เช็ค5,000ข้างครับจั่ว1อันนี้22,000เป็น27,000 van ครับ
27 21,000
ครับผมขออีก10,000
10,000ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ โอเคจบ turn ครับผม
สแตนครับผม มือกี่ใบครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับผม
10 ใบ
ใช่
มันไม่ค่อยพอ แต่ไม่รู้ก็ทำไม่ได้อยู่ดี เล่นไปก่อน
มา ครับทิ้งด้วย
ต้องพักแล้วล่ะ
ตัวนี้ไม่บวกพลังนะ
อ่ะฮะ
แวน
ผมบวกไปมันก็20,000อยู่ดี
มันไม่อยู่ในสภาพ Legion
อ่ะซิกเนตนะครับผม
เพราะมันต้องลงมาตอนสภาพ Legion แล้ว
ใช่ใช่
พี่ลูกตุ้มเรานะครับ ลูกตุ้ม
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ ลูกตุ้ม ระเทือนฟันกันเลยทีเดียว
นี่ครับผม
โอเค
อ่ะ28,000ก่อนนะ
จะไงแดม 1 3 1 2 ได้ครับผม
อย่างนี้ยังได้เดียว ของได้ใช่ไหมครับ โอเค คิพลังครับผม ความ2ทิ้ง2ใบ
คีพลังข้างนี้หมดเลยเนาะ
ใช่ใช่
1
2
3 3
3แล้ว
โอเค
3 ยังวะ
ทิ้ง 2
ยัง ขาดใบหนึ่ง
ขาดอีกใบบอกแล้ว
ทิ้งสองแล้วทิ้งสองแล้ว
ใช่อ่ะโอเค
ผมชอบลืมทิ้งมือครับผมเลยทิ้งไปก่อนเลย
ใช่ไงเด็กเขาลุกได้ไงเด็กเราลุกไม่ได้ไง
อุ้ยเติมสนามโหดอยู่ ถ้าเปิดดีนะ ดวงของผมก็แย่หน่อย draw trigger ตีข้างครับผมตีข้าง
ไป
อ่ะโจมตี vanguard
เท่าไหร่เลย
22,000
2-2เข้าครับ
first check ครับ second check ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
counter blast 2
อือฮึ
ทิ้งมือ2
อือฮึ โต 3 โตหมดเลย
soul 3 soul หมดเลย ไปให้หมด
ต้องลุ้นสินะ
ใช่ แล้วก็22,000ครับผม
เข้าเลย
มันไม่ออกก็อะไรอยู่ first check ครับ
1
second check มันก็ไม่ออกจริงๆครับ
5,000
อ่ะขอแค่หมื่นหักลบได้กันผ่านได้ครับ
stand นะครับผมดอโอเคท่าใหญ่มาครับ ride ครับผม ใหญ่ไม่ใหญ่ให้ดูที่ soul นะครับ <laughs> คอ
เฮ้ยเขาไม่มีบัตเตอร์เบดไม่เป็นไร
โหนี่โหดกับบัตเตอร์เบดอีกบอกเลย skill ความ3 1 2 3 soul อันนี้ soul ความ3 soul 2เนาะ
ใช่
ชอบลืม โอเคอ่ะโตอาโกเวลออกไป2ใบ
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่น ยกแล้วลงใหม่
ยกโปะปุ๊บลงปั๊บ
เลือกช่องลง
12,000 12,000 12,000 skill ลง soul 2อาริเบอร์ soul 2นะจั่วไปก่อนเอาก่อนเอามือก่อนตอนนี้ฟาร์ม
นี่ความทำไม
โอเค อันนี้เพิ่ม12,000 12,000 12,000โอเคเอาข้างเบาก่อน <laughs> พี่บอกมันยังมีข้างเบาให้กูอีกแล้ว <laughs> อันนี้28,000 van
อุ้ยปล่อยปล่อยครับปล่อย
โอเค
ช่างมันแรง
อันนี้เบาๆอันนี้เบาๆอันนี้18,000
มีเบาด้วยเหรอ
อันนี้23
โอ้23
อันนี้เบาไหม
โอ้เบาอยู่เบาอยู่พีจีไป
เช็ค1เช็ค2อันนี้16,000 16,000แป๊บนึงนะคำนวณก่อนโอเคขอคำนวณก่อนวันนี้ปกติ16,000เนาะ16,000บวก24,000อ่ะ
อ่ะฮะ อ่ะ
ก็
นั่นแหละ
38,000
พีจีไปแล้วอ่ะ
บอกไปเนี่ย
เชิดเฉิดเชิดเฉิด
เจอท่าใหญ่ ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก ใหญ่ไปไหนไม่รู้ ซิกเมทนะครับ
ครับผม
หนึ่งใบ
เรียกใหม่ด้วยนะ สาม
สามครับ โอ้ของน้อยของน้อยอ่ะสี่ แล้วก็ skill ตัวนี้
อือฮึ
ตัวรุนไม่ใช้
โอเค
ทับทับพอทับพอทับ
เรียกทับเรียกทับ โอเค ถ้าเปลี่ยนแนวลบเนาะ
เอาพลังไว้ก่อน ไม่มีตัวไหนแดมนี่หว่า ตีแวนครับผม28,000
28,000นี้ เสร็จอันนี้เท่าไหร่เอ่ย21,000 26
26
1ได้ครับ
ไอเดียว
ใช่
เฮีย เฮีย
สำลักน้ำเกือบตาย
เฮ้ยมือกี่ใบ กี่ใบ
4 ใบ
ตีแวนตีแวน ขอหมื่น
นี่ครับผม
ตีแวน
ฮิวซะไม่ฮิวตาย
อุ้ยนึกว่า
เหลือแค่นี้
มีการด ไม่ต่างกัน
ก็จบแล้วเนาะจริงๆอ่ะมันอยู่นี่ รู้แล้วแหละเปิดมา4ใบพอดีว่าอุ้ยฟารอนติดมาตัวหนึ่งที่เหลือฮิวกับคี โอเคนะผมก็ เป็นการต่อสู้เนาะระหว่าง2 Paladin เนาะอีกรอบหนึ่งเนาะแต่อันนี้เป็นโกกับชาโดก็มีท่าใหญ่กันทั้งคู่ครับอันนี้เล่นกับ Limit Break ก็ยังเก่งนะอย่างที่เห็นเมื่อกี้คือเปิดด้วยเพอร์ซิวาลเพราะมันไม่กินคอร์ส แล้วก็ ปิดด้วยอันเฟดก็ได้นะจริงๆแต่ บางคนอยากเล่น Blaster Blade ก็ใส่ได้นะครับแต่ผมว่าไม่ชอบ Blaster Blade ผมเลยใส่เจ้านี้มาแทนเพราะรู้สึกว่าพลังมันสูงกว่าอย่างเช่นลูกเนี้ยเมื่อกี้ทำได้38ถ้าได้2 trig นี่ก็ทำเป็น48ได้เลยเกือบครึ่งแสน
เพราะเอาบัตเตอร์เบดมาก็
มันไม่ได้อะไรใช่มันไม่ได้หงาย
ไม่ได้ไงแดมเนี่ยเท่าไหร่
dam
มันเปลืองที่เกตหนึ่ง
มันเปลืองที่เกรดหนึ่งของผมนะครับก็เรียกว่าลุกทีเดียวดีกว่าเนาะ
อ่ะ
โอเคนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามและชอบกดไลค์ติดตามกด Subscribe แล้วฝากเพจเราช่องเราด้วย Vanguard Fight Thailand และ TRAP Channel ผมจะมีคลิป Battle ดีๆอย่างนี้มาให้ดูอีกแน่นอนแล้วเจอกันใหม่ในและสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมกะพาราจันทร์ผู้หนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปผมวันนี้สวัสดีครับ
CJR